สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูซุปมักกะโรนีไก่สับพริกเผาครับเป็นเมนูซุปที่ทำง่ายๆรสชาติกลมกล่อมแถมมีความหอมของพริกเผาที่เราคั่วเองด้วยนะครับตัวเส้นมักกะโรนีก็มีความนุ่มหนึบเข้ากับน้ำซุปได้เป็นอย่างดีเลยครับรับรองว่าเพื่อนๆจะต้องถูกใจแน่นอนครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับส่วนแรกจะเป็นส่วนของน้ำซุปนะครับเราใช้น้ำเปล่าประมาณสองลิตรผักที่เราใส่ในน้ำซุปก็จะมีกะหล่ำปีแครอทหัวไชเท้ารากผักชีสามรากแล้วก็ผักกวางตุ้งครับต่อไปเป็นต้นหอมซอยช่วยเพิ่มความหอมนะครับปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวสองช้อนโต๊ะแล้วก็ผงปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะครับต่อไปเป็นเส้นมักกะโรนีนะครับเราใช้ประมาณสองร้อยห้าสิบกรัมสำหรับ สามถึงสี่ ที่นะครับเติมเกลือหนึ่งช้อนชาแล้วก็น้ำมันพืชหนึ่งช้อนชาในการต้มนะครับต่อไปในส่วนของไก่สับเราใช้ไก่สับสามร้อยกรัมน้ำมันพืชสี่ช้อนโต๊ะ กระเทียมสับสองช้อนโต๊ะผงปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็พริกป่นหนึ่งช้อนโต๊ะครับข้อมูลส่วนผสมทั้งหมดนี้เพื่อนๆสามารถไปดูใต้คลิปได้เลยครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับขั้นแรกเราจะมาต้มเส้นมักกะโรนีกันก่อนนะครับอย่างแรกเราใช้น้ำเปล่าประมาณหนึ่งลิตรครึ่งไปตั้งให้เดือดนะครับเสร็จแล้วเราก็ใส่เกลือลงไปแล้วก็ตามด้วยน้ำมันพืชนะครับจากนั้นเราก็คนให้เข้ากันครับเสร็จแล้วเราก็ใส่เส้นมักกะโรนีลงไปนะครับจากนั้นเราก็หมั่นคนเรื่อยๆนะครับตัวเส้นจะได้โดนความร้อนทั่วๆกันครับแต่ที่จะใช้เวลาต้มประมาณสิบนาทีนะครับเพื่อนๆไปดูข้างซองของเส้นมักกะโรนีได้นะครับพอครบสิบนาทีเราก็ลองตักมาชิมดูนะครับถ้านุ่มอร่อยแล้วก็ถือว่าใช้ได้ครับเราก็ตักออกมาน็อกน้ำเย็นนะครับตัวเส้นจะได้ไม่เละครับเสร็จแล้วเราก็มาสะเด็ดน้ำให้แห้งเราก็จะได้เส้นมักกะโรนีเหนียวนุ่มอร่อยอร่อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราจะมาต้มน้ำซุปกันนะครับเรานำน้ำซุปสองลิตรไปตั้งให้เดือดนะครับจากนั้นเราก็ใส่รากผักชีกะหล่ำปีหัวไชเท้าแล้วก็แครอทครับจากนั้นเราก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวแล้วก็ผงปรุงรสครับเสร็จแล้วเราก็คนให้เข้ากันแล้วก็ตั้งไฟต่อไปเรื่อยๆจนผักสุกเลยนะครับขั้นตอนต่อไปเราจะทำไก่สับน้ำพริกเผากันนะครับอย่างแรกเราก็ใส่น้ำมันลงในกระทะนะครับจากนั้นเราก็เปิดไฟกลางๆนะครับแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปเจียวกับน้ำมันให้หอมเลยครับ พอกระเทียมเริ่มส่งกลิ่นหอมแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็ใส่พริกป่นลงไปครับ ตามด้วยผงปรุงรสจากนั้นเราก็คั่วพริกกับกระเทียมให้ส่งกลิ่นหอมเลยครับ พอพริกสีเริ่มเข้มขึ้นแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับขั้นตอนต่อไปเราก็ใส่ไก่สับลงไปครับ จากนั้นเราก็คั่วไก่กับน้ำพริกเผาให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกันเลยครับ daddy จะใช้ตะหลิวบี้บี้บี้แล้วก็สับสับสับไปด้วยนะครับตัวไก่จะได้ไม่จับตัวกันเป็นก้อนครับ เราบี้แล้วก็คั่วไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับจนไก่กับน้ำพริกเผาเนี่ยเข้าเป็นเนื้อเดียวกันเลยครับ สูตรนี้ไก่สับน้ำพริกเผาของเราจะเผ็ดกลางๆนะครับ ถ้าใครชอบเผ็ดมากๆเพิ่มพริกไปอีกช้อนหนึ่งได้เลยนะครับ เราก็คั่วแบบนี้ไปเรื่อยๆจนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ เราจะไม่คั่วให้แห้งจนเกินไปนะครับ ให้มีน้ำขลุกขลิกแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับ เรากลับมาดูที่น้ำซุปผักของเรานะครับ หลังจากที่เราต้มจนผักเปื่อยแล้วก็สุกดีแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่ผักกวางตุ้งลงไปลวกครับ ตัวผักกวางตุ้งเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปจัดจานเสิร์ฟคู่กับมักกะโรนีนะครับ พอผักสุกดีแล้วเราก็ตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำไว้ได้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จัดจานเสิร์ฟได้เลยนะครับ เราก็ตักเส้นมักกะโรนีใส่ลงไปในถ้วยนะครับ ถ้าเราใช้เลยเนี่ยเราไม่ต้องไปราดน้ำมันเพิ่มนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆจะเก็บไว้นานเนี่ยก็โรยน้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับ ตัวเส้นมันจะได้ไม่แห้งจนเกินไปครับ จากนั้นเราก็ตักผักแล้วก็น้ำซุปใส่ลงไปครับ สูตรนี้เราสามารถให้ลูกๆทานได้เลยนะครับ เราก็ไม่ต้องใส่พริกเผาลงไปนะครับ อาจจะใส่เป็นฮอทดอกลูกชิ้นหรือว่าปูอัดแทนก็ได้นะครับ พอเราใส่น้ำซุปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ใส่ผักกวางตุ้งลงไปนะครับ แล้วก็ราดด้วยน้ำพริกเผาไก่สับลงไปครับ โรยหน้าด้วยต้นหอมซอยลงไปเล็กน้อยเพื่อเพิ่มความหอมนะครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูซุปมักกะโรนีไก่สับน้ำพริกเผาครับ เป็นเมนูซุปที่ทำง่ายๆ สดแล้วคล่องคอนะครับ น้ำซุปก็มีความหอมกลมกล่อม แล้วก็มีความเผ็ดนิดๆจากน้ำพริกเผาด้วยนะครับ เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ทำแล้วก็ทานได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับ ตัวเส้นมักกะโรนีก็มีความเหนียวนุ่มกำลังดีเลยนะครับ นอกจากเส้นมักกะโรนีเราจะมาทำน้ำซุปแบบนี้แล้วนะครับ เราก็ยังสามารถนำไปผัดกับไข่กับหมูกับไก่แบบนี้ก็ได้นะครับ เพื่อนๆก็ลองนำไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ Daddy ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆอยากมีส่วนในการสนับสนุนช่องเรานะครับ เพื่อนๆสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ Daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ